สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะไปดูคลิปไอ้ไหลตอนเช้ากันสักนิดนึงค่ะพอดีไปได้ฟังตลอดแล้วได้เห็นว่ามีบางจุดที่น่าสนใจคนบางคนไม่รู้ตัวเองเลยว่า สิ่งที่ตัวเองกำลังด่าคนอื่นนั้น เป็นเต็มๆค่ะเข้าเนื้อเต็มๆ
ไอหัวขี้เลื่อยนี่50-50อยู่ 50% นี่ขี้คุย 50% นี่ขี้คุย อีก 50% นี่ไปขี่รถเล่นหรือเปล่าวะ ฮะ ก็เป็นอย่างนั้นนะต้องรอ อันนี้ก็ต้องรอดูว่าเหตุการณ์มันจะเป็นอย่างไร นะครับพี่น้องเอ๋ย สิ่งที่มันไม่เหมือนกัน ผมเห็นอย่างหนึ่งคือ ไอหัวขี้เลื่อยเนี่ยเราก็ไม่เคยเห็นหน้าลูกเมียเขานะ ไอหัวขี้เลื่อยเนี่ยเราก็ไม่เคยเห็นลูกเมียเขาอันนี้เราไม่รู้ รู้แค่ว่าเอ้ยมันไลฟ์สดไปแล้วเขามายกหม้อไป อันนี้ก็ฮาดีว่ะโอ้โห ไม่ไปจ่ายค่าไฟไม่ไปจ่ายค่าไฟจนเขามายกหม้อนี่ก็อลังการงานสร้างอยู่นะ ก็อลังการงานสร้างอยู่พอสมควรนะครับพี่น้อง แต่ว่ายังไม่เคยเห็นลูกเมียเขานะ ไม่ต้องเอามาโชว์นะหัวขี้เลื่อยนะกูไม่อยากเห็นหรอกแต่ว่ากูถามเฉยๆกูถาม
เป็นไงคะ ดิฉันตลกทุกครั้งขำทุกครั้งที่เขาเรียกทนายสมเกียรติว่าไอ้หัวขี้เลื่อย บอกเลยนะคะว่าคนอย่างนายนรินทร์หลาโพเนี่ยถ้าไม่ได้เรียนมาทางสายพระ ไม่มีทางเรียนจบปริญญาตรีค่ะ ขนาดจบมานี้โดยตรงมาอวดว่าตัวเองเก่งนั่นนู่นนี่ คอมตัวเองยังต้องไปจ้างคนอื่นซ่อม ความรู้จะเปิด YouTube เองก็ไม่เป็น มี YouTube แล้วจะคั่นโฆษณาจะขออะไรไม่เป็นอะไรเลยทั้งนั้นค่ะแล้วบอกคนอื่นไอ้หัวขี้เลื่อย ตอนนี้มาคอยเกาะฝั่งไอ้หัวขี้เลื่อยทีฝั่งนู้นฝั่งนี้ทีนึงคือด่าทุกฝ่ายไม่ได้มองเลยว่าตัวเองจะมีที่วางส้นตีนอยู่ตรงไหนโดยเฉพาะมีแม่นอกไส้อย่างอีก้อย ผู้หญิงที่แรดไปทุกช่องนะคะไปเสี้ยมคนนั้นทีไปเสี้ยมคนนี้ทีไปอย่างนู้นอย่างนี้ทีตอนนี้ทุกคนกำลังหยุมหัว ถ้าเราดูกันดีๆเมื่อเช้า นายเสือเนี่ยไม่เข้ามาในช่องไอไหลเลยแต่ปรากฏว่า พอนายเสือขึ้นไลฟ์นางก้อยรีบไปป้อ เรียกว่าป้อยิ่งกว่าเข้ามาเฝ้าช่องลูกตัวเองไปป้อ ไปป้อเพื่อลูกหรือไปป้อเพื่อตัวเองเอ่ย อาจจะกำลัง มองหาที่วางส้นตีนใหม่อาจจะรู้ว่า ไอ้ไหลไปไม่รอดแล้วอีก้อยเลยไปเกาะทางอื่นแทนหรือเปล่านะคะ ตลกตรงที่ว่า บอกว่าไม่เคยเห็นลูกเมียทนายสมเกียรติเลย นั่นแปลว่าตัวเองไม่ได้มีสายตากว้างไกลไม่ได้เคยไปส่องดูอะไรที่ไหนเลยรอแต่คนอื่นมาป้อนข้อมูลให้ คุณแจ้วเคยออกคลิป พร้อมทนายสมเกียรติหลายคลิป แล้วบอกเลยว่าทุกคนชื่นชมคุณแจ้ว ขนาดคนที่ไม่ชอบทนายสมเกียรติก็ยังมองว่า คุณแจ้วเธอเป็นผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบ ไปส่องว่าไม่เคยเห็นลูกเมียมันอย่างงู้นอย่างนี้ แล้วตัวเองล่ะ เคยแต่งงานภาพวันแต่งงานมีไหมเคยลงไหม อย่าบอกว่าเพราะว่าไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตครอบครัวเลยไม่ลงรูปครอบครัววันแต่งงาน คุณแทบจะไม่เคยได้รบอะไรเลยแต่คุณไม่มีภาพ แต่งงานไม่มีใครรู้ว่าเมียคนแรกคุณที่เป็นเจ้าของฟาร์มหนูนาตัวจริงคือใคร มีแต่เด็กคนหนึ่งในช่วงที่ คิดว่าคุณน่าจะแต่งงาน อยู่กับคุณบ่อยๆเป็นลูกติดของเมียใช่ไหม คุณเป็นอะไรที่ชอบ รับเดนคนอื่นเนาะ ผู้หญิงคนที่คุณหลอกมาจ่ายค่าเถียงนานั่นก็มีลูกติดมาแล้ว เหมือนกับว่าพอผู้หญิงที่เหมือนกับ เขาคาดหวังกับคุณคิดว่าคุณจะเป็นพ่อบ้านเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดี ให้ชีวิตใหม่เขาได้เขาก็หลงเชื่อคุณลักษณะคุณมันแมงดาหลอกผู้หญิงชัดเจนค่ะ อย่ามานั่งพูดว่าไม่เคยเห็นครอบครัวทนายสมเกียรติคนที่อยู่ในวงการยูทูบเบอร์กกอกมานานเนี่ย ยังไงต้องเคยเห็นถ้าใครบอกว่าไม่เคยเห็นไม่เคยรู้ นั่นคือคนที่ ไม่ได้ใส่ใจในเรื่องราวดีๆของคนอื่น จับแต่เรื่องราวร้ายๆของคนอื่น
อียานก็จอมดูดคลิปมันแหละ ตัวดีดูดคลิปมาแล้วก็ stop ด่าด่าด่าแล้วก็ได้คลิปไปโอ้โหอีห่านี่แม่งไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะ อีนี่นี่คือไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะไปโหลดคลิปเข้ามาแล้วก็ stop ด่าด่าด่าแล้วเอาลง8 นาทีแม่เริ่มอีก8 วิแล้วอีก8 นาทีแล้ว
ถ้าเรียกฉันว่าอียานอีหานี่จอมดูดคลิปนี่นะคะอีเฮียก้อยล่ะ จอมขอคลิปตะเวนขออุ๊ยอันนี้ดีจังเลยคุณหลันขาขอให้นาแตไปพูดต่อได้ไหมคะอุ๊ยอันนี้ดีอุ๊ยอันนี้จดคุณหลันขานี่เป็นว่าอะไร จอมหาข้อมูลจากคนอื่นเอาไปป้อนยัดปากลูกชายลูกชายที่ไม่รู้เฮี้ยรู้หาอะไรเลยเท่า แต่อ่านตามที่อีแม่นอกไส้อีเฮี้ยตัวนี้เขียนให้ ถ้าบอกว่าฉันเป็นจรดูดคลิปเนี่ยนะคะ ฉันยังซื่อตรงกว่าโดยฉันเอาต้นเสียงมาให้ฟังว่าไอสัตว์นี่พูดอะไรยังไงฉันไม่ได้ยกเมฆไม่เหมือนไอ้เหี้ยบางตัวยกเมฆมาหมด ไปเอาคำคนอื่นเข้ามาเรื่องดีๆเรื่องที่เป็น แนวความคิดดีๆลอกเข้ามาทั้งนั้นแล้วไม่บอกว่าลอกใครมาเพราะให้อีตูดใหญ่อีเหี้ยก้อยไป จดมาไปลอกมาอย่างน้อยฉันยังจริงใจเอามาให้เห็นว่าไอสัตว์นี่พูดอย่างนี้จริงๆกูไม่ได้ยกเมฆ แล้วถ้าฉันดูดคลิปแล้วฉันได้ดีขนาดนี้มึงอายกูไหม มึงนั่งพูดเรื่องตอแหลไม่มีต้นต่อพูดไปเรื่อย ระหว่างที่ฉันดูดคลิป และเอามาชี้ให้เห็นว่าไอคนนี้สารเลวยังไง วัดรายได้กันไหมมึงได้เท่าไหร่ กูได้เท่าไหร่ มึงไม่ดูดคลิปกูดูดคลิปกูได้เท่านี้มันแปลว่าอะไรสิ่งที่กูดูดมาแล้วกูเอามาอธิบายมานำขยายมันให้ประโยชน์กับ FC เขาถึงมาฟัง เพราะว่าอีดอกกระทือพัทยาก็ดูดแต่คลิปมึง มันมีรายได้ไหม ในขณะที่กูดูดคลิปมึง ทำไมกูมีรายได้มากกว่าอีดอกกระทือมึงเคยคิดไหมทั้งที่อีดอกกระทือเนี่ย ยอดสับมันสูงกว่ากูอีก ทำไม อีดอกกระทือดูดคลิปมึงไปทั้งกระบี่10 นาที15 นาที ไม่ได้เชี่ยอะไรเลย กูดูดมา2 นาที กูมาอธิบายกูมาพูด เงินกูดีชิบหาย มึงอธิบายตรงนี้ได้ไหม ความสามารถมันเป็นของใคร
เป็นห่วงเป็นห่วงเห็นเปลี่ยนบรรยากาศขายของเห็นเปลี่ยนบรรยากาศร้านน่ะเป็นห่วง อย่าย้ายบ่อยนะเป็นห่วง ไม่ได้มีอะไรเป็นห่วงเป็นห่วงหัวจะปวด <laughs> อย่าย้ายบ่อย ย้ายบ่อยก็เป็นห่วงไงแต่ก่อนคือจริงๆแล้วอยากจะให้ ด้วยความรู้สึกดีนะอยากจะให้ขายของอยู่ที่ร้านเหมือนเดิมนั่นแหละ นั่นแหละอยากจะให้ไปขายอยู่ที่ร้านเดิมนะคนตัวเล็กนะ อย่าทำเหมือนแต่ก่อนไง แต่ก่อนก็เกิดเรื่องคดีอยู่ในหมู่บ้านไกลปืนเที่ยง วันดีคืนดีก็ไปอยู่กับพ่อพระเอก ไปอยู่ในสวนยางน่ะไปอยู่กระท่อมน้อยน่ะ อยู่ไปอยู่มาก็อยู่กับเขาไม่ได้ อยู่กับคนหมู่มากไม่ได้ ก็เป็นเรื่องเป็นรองเป็นราวไง แล้วก็ไปแฉไงไปแฉเขา ไปออกรายการอะไรก็ไม่รู้ไปแฉเขา ออกไม่ออกธรรมดานะ ไปอยู่อาศัยความดังของเขาไงไปอยู่ในสวนยางนะไม่รู้ว่าใครนะ ออกไปก็ไม่ได้ออกธรรมดา ออกไปก็โอ้โห ไปอยู่กับเขาก็ นานอยู่นะ ไปอยู่กับเขานานอยู่ แล้วทีนี้เป็นยังไงพอออกมาไม่ได้ดั่งใจนู่นโอ้โหออกไประเบิดเถิดเทิง ออกไปแล้วโอ้โหไประเบิดเถิดเทิงไปออกรายการอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกัน โอ้โหเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้มันบดีมันบดีนี่สองผัวเมียนี่มันบดีอุ้ยมันให้คนนั้นใจคนนี้ไทยมันโอ้ย ระเบิดเถิดเทิงเละตุ้มเปะกับพี่น้องเลย ต่อมากระแสก็ตกลงหวบหาบ กระแสตกลงหวบหาบไปไหน ไม่มีที่สิงสถิต ไม่มีที่สิงสถิต แล้วไปขออยู่ใต้ศอกใครล่ะ ไปขออยู่กับไอ้ ผู้หญิงคนหนึ่ง
ขออยู่น้ำเน่ขออยู่น้ำเน่ ขออยู่น้ำเน่เด้อเฮาฮักกันเด้อ ข่อยขออยู่น้ำเน่คันข่อยอยู่น้ำเจ้าข่อยสิด่าพ่อด่าแม่เจ้าให้เด้อ ข่อยสิด่าโคตรเหงาสักกะลาเจ้าให้เด้อให้ข่อยขออยู่น้ำแม่เด้อ
ไอ้ผู้หญิงคนนั้นก็ ก็เลยให้ไปอยู่เป็นร่มโพล่มไทรไงครับพี่น้องเลย ไปอยู่เป็นร่มโพล่มไทรปุ๊บโอ้โห บอกตรงๆนะครับระเบิดเถิดเทิง จัดยายแก่ๆระเบิดเถิดเทิง หูดับตับไม่แล้วครับพี่น้องเอ๋ย จากนั้นไม่รู้ไปผิดตับอะไรกัน อยู่ด้วยกันดีๆไม่รู้ ไปผิดตับอะไรกันไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เขามีปัญหาอะไรกัน กลับมาถอยออกมาปั๊บ ตั้งป้อมระเบิดเถิดเทิงกันอีกเอ้างง อยู่ด้วยกันดีๆทำไมออกมาแล้วไปด่ากันอีกเอ้า จากนั้นเป็นยังไงครับพี่น้องไม่มีที่สิง ไปอยู่ฝั่งนั้นก็มีปัญหาไปอยู่ฝั่งนี้ก็มีปัญหาไม่มีที่สิง โอ้โห ทีนี้ก็เกาะไปเรื่อยเลยทีนี้ เกาะไปเรื่อยกะว่าจะกลับมาอยู่แปดไร่ใกล้เขาเหลียงซานเขาก็ไม่ให้เข้าบ้านอีก เขาก็ไม่ให้เข้าบ้านอีกนะ ตายแล้วอยากจะไปดูที่เดิมเขาบอกไม่ต้องไป ไม่ได้อีกไม่มีที่สิง ไม่มีที่สิงสถิต ตายแล้วชีวิตไม่มีที่สิงสถิต จะอยากจะเข้าไปอยู่กับแปดไร่ใกล้เขาเหลียงซานเขาก็ไม่ให้อยู่ ตายแล้ว เป็นอะไรนะเร่ร่อน เป็นผีกองกอยน้อยเร่ร่อน โอ้ตายแล้วชีวิตมันน่าสงสารจริงๆ อย่ากลับไปกลับมานะโอ้ไปอยู่ตรงนั้นแล้วไปอยู่ตรงนี้แล้วไปอยู่ตรงนั้นแล้วไปอยู่ตรงนี้ อะไรจะมัวอะไร ทีนี้ก็เป็นห่วง ด้วยความเป็นห่วงเป็นใย เห็นขายของเปลี่ยนที่ไปบ่อยมันก็ได้บรรยากาศอยู่แหละ จริงๆมันก็ได้บรรยากาศอยู่ ขายอยู่ตามผับไอ้ตามห้องนั้นไปห้องนั้นไปห้องนี้ก็โอเคอยู่นะโอเคอยู่ แต่ว่าอย่าไปเปลี่ยนบรรยากาศไปขายของอยู่ไปต้นมะขามเนี่ยมันจะตกตายนั่นน่ะ
ค่ะส่วนท่อนนี้เขาพยายามพูดดูหมิ่นดูถูก บุมน้อยว่าเปลี่ยนบรรยากาศขายของมาอยู่สลัมมาอยู่ในห้องเล็กๆเท่ากับขนาดส้วมขี้ขายของเป็นห่วงมากอย่างนู้นอย่างนี้แต่มีจุดหนึ่งนะคะ บูมเขาขายไม่เคยหยุดในขณะที่มีไอสัตว์บางตัว อวดเก่งอุ้ยขายของออนไลน์ฉันขายมาก่อนขายตั้งแต่ ขาย ด้วงขายหนูนาขายนู่นขายนี่ ขายไข่เป็ดไข่ไก่เปิดฟาร์มทางนู้นที่ขายปลาเคยขายได้ไหมคะขุดสระขนาดใหญ่ปลาได้ขายไหม เลี้ยงเป็ดเทศหมากัดเป็ดเทศตายหายอย่างดีก็ได้กินเป็ด เคยทำอะไรประสบความสำเร็จไหม เห็นแม่น้องทำร้านค้าขายผ้าได้ดีไล่ที่เขาตัวเองเอามาขายเองสำเร็จไหม ตะกร้าที่ซื้อมาตั้งแต่แรกยังค้างเติ่งอยู่เลย มาขายปลาส้มมาขายนู่นมาขายนี่อุตส่าห์ซื้อตู้แช่มา พอจะว่าจะขายอะไรแล้วกูลงทุนลงแรงลงโวยลงวาซื้อมา เครื่องทรงเครื่องซิลมีครบหมด วันนี้ได้ขายไหม พอขายไม่ได้ขี้เกียจขายก็อ้างว่าอุ้ยส่งลำบากของสดส่งลำบากถ้ามึงจะทำธุรกิจขายอีกทีนึงมึงก็ไปเอาของสดกับเอาตะกร้าเดิมๆกลับมาอีก ทั้งที่พูดมาไม่รู้กี่ครั้งด้วยตัวเองว่ามันขายยากเลยเลิกขาย อย่างน้อย เขาก็ยังขายทำมาหากินมาโดยตลอดไม่ได้มาเกาะพ่อเกาะแม่กินถ้าไม่มีที่ดินที่ตาชาญ ที่ดินที่รัฐให้คนยากจนไม่มีที่จะทำกินให้ได้มาอาศัยทำกิน มึงจะมีกินไหม มาอวดเป็นฟาร์มเป็นนู่นเป็นนี่มีที่ดินเยอะแยะที่ของรัฐบาลเมื่อไหร่เขาเวนคืนขึ้นมามึงจะเหลืออะไร มีที่โฉนดสักอันหนึ่งไหมที่เอาไปประกันตัวได้มีหรือเปล่า คุณไม่ได้มีที่คุณได้แค่สิทธิ์ทำกิน มันไม่ใช่ที่ไม่ใช่อาณาจักรของคุณเข้าใจไหม ในขณะที่คนอื่นเขาสร้างอาณาจักรของเขา เขาจะเปลี่ยนจะย้ายที่ยังไงเขายังขายของของเขาตลอดเขายังสม่ำเสมอไม่มาเกาะพ่อเกาะแม่กิน และการที่พูดว่าเคยไปเกาะอยู่ตรงนั้นออกมาตรงนี้นู่นนี่นู่นนี่อย่าย้ายข้างบ่อยๆนะมึงไม่อายเลยเหรอ บุมน้อยเคยอยู่ กับไอ้พวย ผิดใจกับไอ้พวย อยู่ไม่นานหรอกค่ะเพราะตอนที่มามีเรื่องมีปัญหากันก็เรื่องสร้างพญานาคและเรื่องเงินบริจาค ออกจากไอ้พวยก็มาอยู่กับสาวิตรี ตอนนี้ออกจากสาวิตรีเขาก็ไปอยู่ตรง กลางแม้จะค่อนไปทางไอ้พวยก็ยังไม่ได้กลับไปหาไอ้พวย แต่มึงละไอ้ไหลมึงเป็นน้องเขาแท้ๆนะ ปี20อยู่กับสาวิตรีปี21ไปอยู่กับไอ้พวยเลียฉ่ำๆโอ้โหเตรียมคลิปให้ถ้าพี่เขยได้คลิปนี้ไปพี่เขยหลุดแน่นอน จนทุกวันนี้คลิปก็ไม่ได้ให้เขาตอนนี้มานั่งพูดว่าเมื่อไหร่มีโอกาสได้คุยกันเดี๋ยวจะเปิดคลิปให้ฟังไอสัตว์แล้วที่มึงโม้ว่ามึงมีซีดีจะให้เขาเนี่ยตกลงมึงไม่ได้ให้ใช่ไหมคะ พอปี22 23ย้ายกลับไปอยู่กับสาวิตรี พอ พูดเรื่องข้อมูลคดีเป็นอะไรที่น่าทุเรศมากถึงขั้น บอกกับคนอื่นว่าผมมั่นใจว่าหลานผมโดนล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยนะ ใครจะไปรับไหวคะ ออกจากสาวิตรีพอสาวิตรีติงเอา ออกจากสาวิตรี กลับไปเลียไข่ไอ้พวยคุณกลับไปกลับมากี่รอบวันนี้เกิดไปสอนคนอื่นว่ามึงอย่ากลับไปกลับมานะมึงอย่าอย่างนั้นอย่างนี้ตัวมึงเองมึงส่องกระจกดูตัวมึงบ้างไหม พ่อแม่มึงน่ะกลับไปกี่รอบแล้ว เดี๋ยวลูกคนนั้นทีเดี๋ยวลูกคนนี้ทีคนนั้นดีคนนั้นเลวมึงกลับไปกลับมากี่รอบแล้ว ถามตัวเองก่อนก่อนจะไปนั่งสอนคนอื่นไอ้ไหล ก่อนจะมาทำเป็นแอคอาร์ตเดี๋ยวพอมึงโดนถล่มหนักๆแล้วมึงจะร้องไห้ พอโดนถล่มหนักๆมึงก็บอกว่าไอ้พวกเนี้ย หวงอิจฉา กลัวว่าไอ้ไหลจะได้เป็นตัวตึงไอ้พวยมันก็ไม่เอามึงอีเถิกมันก็ไม่เอามึง แต่มันยืมปากมึง ด่าสาวิตรีเท่านั้นเองไม่มีใครเขาเอามึงบอกเลย ถึงวันหนึ่งขนาดอีก้อยไม่มีที่วางส้นตีนที่ไหน มันยังจะไปจากมึง มึงรู้หรือเปล่าว่าอีก้อยมันเตรียมที่ไว้ ไปฟังเพลง ห้องไอ้แมงดาปีกทองตัวหนึ่งแล้วมึงรู้เรื่องบ้างไหม